นใบนี้ขึ้นมามันเริ่มหนักขึ้นมาแล้ว นี่ พอระวางกระโถนใบนี้มันเริ่มหายหนักแล้วนี่มันเป็นเพราะอะไร ถ้าหากเรายกกระโถนขึ้นมันหนักก็เพราะเราไปยกกระโถนใบนี้ขึ้นมามันก็หนักเนี่ย นี่พูดให้เห็นง่ายๆเมื่อมันหนักมันจะหายหนักโดยวิธีอะไรเล่า ต้องวางกระโถนใบนี้ลงดูที เบาแล้วเห็นไหม นี่มันเบาเพราะอะไรเพราะเราวางกระโถนใบนี้ นั่นเอง อาตมาก็จับกระโถนยกขึ้นทีหนึ่งกล่าวให้ฟังอีกให้ฟังอย่างนี้มันทุกข์ตรงนี้ ไม่ใช่ทุกข์ที่อื่นอย่าไปคั่วที่ไหนมันทุกข์ตรงนี้แหละ ให้พิจารณาซะ คนเทศในฟังสักพักหนึ่ง น้ำตาก็เลยหายหยุด นะ เลยหันมาพูดกับอาตมาโดยที่เสียงไม่สั่น นะ ถ้าวันหลังนะถ้าหากว่าคุณนายเนี่ยไม่สบายเถอะมาหาพระเถอะ ค้นหาเหตุมันเนี่ยมันได้ซะนี่เท่านี้แต่คนมันมีทุกข์ การกระทำบุญทุกวันนี้การฟังธรรมทุกวันนี้ก็แก้ทุกข์คือแก้ปัญหา ในชีวิตที่เราเกิดมานี่นะ มันมีทุกข์ แต่ว่ามันทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วคนเรากลัว กลัวมัน พระพุทธองค์ท่านสอนว่าทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วไม่ต้องกลัวมันให้รู้มันนี่คือทุกข์ เข้าไปหาทุกข์ คนเราชอบทุกข์ ทุกข์ขึ้นมาเดี๋ยวกลัวทุกข์ในครั้งพุทธกาลก็เหมือนกันนะ คนทุกข์แล้วจึงเข้ามาหาพระ เมื่อมันร้อนเนี่ยจึงเข้าไปในร่มถ้าไม่ร้อนเนี่ยตากแดดที่นั่นก็ได้ ไปไหนก็ได้ มันมีเหตุอย่างนี้ทุกคน ดังนั้นทุกนี้จึงเป็นสัจธรรม ทุกนี้เราเคยผ่านกันมาทุกคนทุกคนทุกเนี่ยมันเคยผ่านมาทุก ทุกคนเคยผ่านมาแต่ไม่รู้จักระงับมันไม่รู้ว่ามันเกิดมาจากอะไรต่ออะไรนะ ก็เลยคิดไป คิดไปคิดไปได้ร้องไห้มันทุกข์ไม่รู้จักทางออกอย่างนี้ อาตมาว่าต้องคลำดู ต้องคลำดูมันต้องมีหนทางที่มันจะแก้ไขมัน เพราะพระพุทธองค์ของเราตรัสสอนว่าธรรมะนี่แก้ทุกข์ให้คน แก้ทุกข์ที่เกิดจากหัวใจของมนุษย์แท้ๆ แต่เราไม่รู้จักตัวเราว่าเมื่อมันทุกข์เกิดขึ้นมาเราไม่ตามดูว่าทุกข์เนี่ยมันเกิดมาจากอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็เลยไม่รู้จักแก้มันอย่างนี้ ฉะนั้นท่านจึงจัดว่าทุกข์นี่เป็นสัจธรรมทุกขสัจ สมุทัยสัจ มรรคสัจนิโรธสัจ พระพุทธองค์ก็ออกทางนี้ สาวกทุกองค์ออกทางนี้ ใครๆก็ออกทางนี้ อันนี้เป็นอริยสัจดังนั้นเมื่อทุกข์เกิดขึ้นมาเราก็ต้องพิจารณา ให้รู้แยบคายว่าอันนี้สักว่าแต่ทุกข์ ความเป็นจริงนั้นทุกข์มันล้นเหลือแต่เราไม่รู้เรื่องของมัน ที่เราอยู่กันทุกวันมันทุกข์ทั้งนั้นอยู่ ทุกข์มันเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็เรียกว่ามันทุกข์ เมื่อทุกข์มันดับไป เราไปเรียกตรงมันดับนั้นว่าสุข นะ เห็นไม่ชัดเห็นเป็นสุขเพราะทุกข์มันดับไปเฉยๆ เมื่อดับแล้วก็เกิดขึ้นมาอีกก็เป็นทุกข์ ทุกข์เกิดมาแล้วก็ดับไปก็เป็นสุขเราก็ไปตะคุบ ทุกข์ก็ตะคุบ สุขก็ตะคุบนึกว่ามันคนในอย่างกัน พระท่านสอนมามีแต่เรื่องทุกข์มันเกิดมันดับเท่านั้นแหละ อื่นนอกนั้นไม่มีให้พิจารณาเถอะดูแล้วก็ใช่เหมือนกัน ทุกข์เกิดแต่ก็ทุกข์ดับ ถ้ามันเกิดมาเราไป สำคัญว่าตรงนั้นเป็นทุกข์ ถ้ามันดับไปเราไปสำคัญตรงนั้นเป็นสุขนี่ไอ้ความเป็นจริงของเก่ามันทุกข์มันเกิดแล้วก็ดับไปแล้วก็ตะคุบอยู่งี้ตะคุบอยู่งี้ตะคุบ ตะคุบแต่ทุกข์อะไร แต่ว่ามันไหวตัวบางทีมันคล้ายๆมันสุขบางทีคล้ายๆมันทุกข์อยู่งี้ เราก็ปรารถนาเอาสุข เมื่อปรารถนาเอาสุขแล้ว